ความฮ็อตไม่แผ่ว ดาราสาวดาวรุ่งอวดหุ่นเผ็ดสุดแซ่บสะท้าน เป็นอีกหนึ่งสาวที่ว่ากันว่าเป็นดาวรุ่งสาวที่ฮอตอีกคนของวงการบันเทิง สำหรับญดา นรินยา เพราะนอกจากรูปร่างหน้าตาที่สวยขึ้นกล้องแล้ว ยังเป็นนักแสดงสาวมากความสามารถที่ฝีมือการแสดงเฉียบขาดมากๆพิสูจน์มาแล้วจากบทบาทมิ้ง จากภาพยนตร์เรื่องร่างทรงล่าสุดสาวยอดาออกมาโชว์ลุคนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วลายดอกอวดอึมพร้อมหุ่นสวย ทำเอาแฟนๆส่งอีโมจิไฟลุกให้สาวยอดารัวๆขณะที่บางคนถึงกับลั่น สวยมากหลงไม่ไหวแล้ว